โอเคนะฮะคราวที่แล้ว เราได้รู้จัก อัตราส่วนตรีโกณมิติไซน์คอสแทนนะฮะข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด นะฮะนักเรียนน่าจะท่องได้แล้ว คราวนี้เรามาดูตัวอย่างแนวโจทย์บ้างนะฮะว่าแนวโจทย์ที่เราจะเจอเนี่ย จะเป็นแบบไหนนะอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยอ่ะเริ่มเลยเนาะตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงหาค่าทุกอัตราส่วนตรีโกณมิติ นะฮะคำว่าทุกทุกค่าก็คือพวกไซน์คอสแทนนั่นแหละนะฮะ ของมุม A และมุม C นะฮะ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ที่มี เอ ซี เท่ากับ สิบสาม เอ บี สิบสอง แล้วก็ บี ซี ห้า นะฮะทีนี้ความยาวทั้งสามด้านที่เขาให้มาเนี่ย สิบสอง มี สิบสาม แล้วก็ ห้า ถ้านักเรียนเรียนเรื่องพีทาโกรัสมาแล้วนะฮะนักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยคือ ล็อกของความยาวใช่ไหมชุดความยาวของสามเหลี่ยมมุมฉาก นะฮะก็คืออะไรห้า สิบสอง สิบสามใช่ไหมฮะโดยที่เราจะมีด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ สิบสาม ถูกไหมฮะดังนั้นรูปที่เราจะวาดออกมาเนี่ยอ่ะอันนี้ต้องวาดรูปก่อนนะรูปที่เราจะได้ออกมาเนี่ย อ่ะนักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเลย โอเคนะฮะ รูปที่เราจะได้ออกมาเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะฮะโดยนะฮะเรามีด้านที่ยาวที่สุดก็คือ สิบสาม นะฮะส่วนอีกสองด้านที่เหลือ ก็ตามนี้ นะฮะใส่ให้มันสอดคล้องกับ ความยาวนะฮะ คราวนี้เรามีหน้าที่ใส่ ยอดมุมนะฮะ เอ ซี สิบสาม บี ซี สิบ เอ่อ A เอ ซี สิบสาม เอ บี สิบสอง นะฮะเพราะนั้นแปลว่าตรงนี้คือ A นะฮะ เอ ซี นี่ไง เอ ซี สิบสาม นะฮะส่วน เอ บี สิบสอง แปลว่าตรงนี้คือ B ถูกไหมฮะ บี ซี คือ ห้า อ่ะก็ตรงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดมาให้ ทีนี้พอเราได้รูปแล้วเนี่ยสังเกตไหมว่าโจทย์เนี่ยเขาจะให้หา อ่าค่าของมุมค่าต่างๆของมุม A แล้วก็มุม C มุม B เนี่ยเขาจะเลี่ยงเพราะมันเป็นมุมฉากถูกไหมฮะ อ่ะ เราก็จะเริ่มเลยนะฮะ หาค่าทุกค่าเนาะ อันแรกนะเราก็จะยึดมุม A ก่อนเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็ต้องการค่าอะไรบ้างเอ่ย เราก็ต้องการค่า sin A นะฮะ เราต้องการค่า cos A และเราก็ต้องการค่า tan A นะฮะ อ่ะ เริ่ม sin A นะฮะแปลว่าเรายึดมุม A เนาะอ่ะยึดมุม A นักเรียนยึดมุม A ตรงนี้นะ มุม A อยู่นี่เพราะฉะนั้นเราใส่ความยาวใส่ชื่อด้านแต่ละด้านก่อนนะฮะ อ่ะด้านที่เราได้ง่ายที่สุดก็คือด้านนี้ไหม ถูกไหมฮะจำได้ไหมเวลาหาชื่อด้านเราจะหาด้านฉากมันง่ายสุดนะฮะมันไวสุดแล้วเพราะมันเห็นชัดมากมันอยู่ตรงข้ามมุมฉากนะฮะเราเลยเรียกด้านนี้ว่าด้านฉาก ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ไม่ว่าจะยึดมุมอะไรก็ตาม ด้านนี้จะเรียกว่าด้านฉาก ต่อไป อีกด้านหนึ่งนะฮะ ที่เราเห็นชัดก็คือพอเราเห็น A ปุ๊บ อีด้านที่มันตรงข้ามกับมุม A เนี่ยฮะ เราก็จะเรียกว่าด้านตรงข้าม หรือเราเรียกว่าข้ามสั้นๆนะฮะ ส่วนด้านที่เหลือเนี่ยเราก็จะเรียกว่าอะไรฮะ เรียกว่าชิด อันนี้ในกรณีที่เรายึด A เป็นมุมหลัก นะฮะ อ่ะ คราวนี้ แทนค่าลงไปนะฮะ sin A sin เกิดจากอะไรนะฮะ sin เกิดจากข้ามฉากใช่ไหม เพราะนั้นข้ามอยู่นี่ก็คือห้า ฉากคือเท่าไหร่ลูก สิบสาม เพราะนั้นข้ามฉากก็ได้ห้าส่วนอะไรฮะ ห้าส่วนสิบสาม นี่ข้ามฉากนะฮะ ต่อไป cos A cos มาจากอะไรลูก cos มาจากชิดฉากไหม ชิดฉาก เพราะนั้นชิดในที่นี้คือสิบสอง ฉากในที่นี้คือสิบสาม เพราะนั้นก็เลยตอบ สิบสอง ส่วนด้วย สิบสาม อันนี้คือ cos นะฮะ ชิดฉาก และตัวสุดท้ายก็คืออะไร ข้ามชิดใช่ไหม แทนมาจากข้ามชิดนะฮะ ข้ามคือเท่าไหร่ ห้า ใช่ไหม ข้ามคือห้า ส่วนชิดคือเท่าไหร่ฮะ สิบสอง เพราะนั้นก็คือตอบ ห้า ส่วนสิบสอง นี่ได้แล้ว แค่นี้เองนะฮะ ทีนี้ถ้านักเรียนจำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ครูพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ก็คือค่าแทนเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรนะฮะ มันจะเกิดจากเอาค่าไซน์ ตัวนี้นะฮะ ค่าแทนเนี่ยมันจะเกิดจากเอาไซน์หารด้วยอะไร หารด้วยคอสใช่ไหมฮะ ดังนั้นจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าเอาตัวนี้ตั้งแล้วหารด้วยอะไร หารด้วยตัวนี้ถูกไหมฮะ เสร็จแล้ว สิบสาม ตัดหมดข้างล่าง มันก็จะเหลืออะไรลูก มันก็จะเหลือห้าตัวนี้ แล้วก็ สิบสอง ตัวนี้ มันก็จะตรงกับที่เราเขียนมาเมื่อครู่นะครับ ก็คือพูดง่าย มันคือเอาตัวบนมานั่นแหละ เห็นไหม ห้าส่วนสิบสอง ก็จะได้แทนตรงนี้ออกมา อ่ะ คราวนี้ เขาบอกว่าให้หาค่าทุกค่าใช่ไหม เพราะนั้นแปลว่าเราต้องหาพวกส่วนกลับด้วยนะฮะ ส่วนกลับ อ่ะ ไซน์ ส่วนกลับของไซน์ก็คืออะไรนั่นเอง โคเซก นะฮะ โคเซก A ส่วนกลับของ cos ก็คืออะไร เซก และส่วนกลับของ tan ก็คืออะไรลูก cot นะฮะ อ่ะ หายังไง ถ้าจำได้มันคือส่วนกลับ มันก็แค่ทำไม กลับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้น sin A เท่ากับ ห้าส่วนสิบสาม เมื่อกลับเป็นโคเซกก็จะได้อะไรฮะ สิบสามส่วนห้า ถูกไหม ต่อไป sec A sec มันกลับมาจาก cos เพราะฉะนั้น cos คือ สิบสองส่วนสิบสาม กลับเลยฮะ ก็จะได้อะไร สิบสามส่วนสิบสอง นะฮะ และ cot cot มาจากการกลับส่วนของ tan นะฮะ tan คือ ห้าส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้น cot ก็จะเปลี่ยนเป็น สิบสอง ส่วนด้วย ห้า นี่เรียบร้อยนะฮะ ครบทุกค่าแล้วใน กรณีที่ยึดมุม A เป็นหลักนะฮะ อ่ะ คราวนี้ เรายึดมุม A เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะยึดมุม C บ้างนะฮะ อ่ะ ยึดมุม C นะฮะ ยึดมุม C แปลว่าอะไร แปลว่าชื่อด้านก็จะเปลี่ยน อ่ะ ลบก่อนนะฮะ ชื่อด้านก็เปลี่ยนแต่ฉากจะไม่เปลี่ยนจำได้เนาะ ยึดมุม C โอ้ยขอโทษ อืม ยึดมุม C อยู่นี่ เสร็จแล้วนะฮะ ด้านที่ง่ายก็คือด้านนี้ปะ ถูกไหม ตรงข้ามมุม C ก็เลยเรียกว่าด้านนี้ว่าด้านข้าม เพราะนั้นด้านข้างล่างตรงนี้ก็เลยจะเป็นอะไรฮะ เป็นชิด อ่ะ อันนี้เรายึดมุม C แล้ว ก็หาค่าได้เลยเนาะ sin C cos C แล้วก็ tan C นะฮะ อืม sin sin เกิดจากอะไร sin เกิดจากข้ามฉากใช่ไหมฮะ ข้ามฉาก เพราะฉะนั้นข้ามของ C คือ สิบสอง อ่ะใส่ลงไป ส่วนฉากก็คือ สิบสาม นะฮะ อ่ะ sin เสร็จแล้วต่อไป cos cos เกิดจากอะไรนะฮะ ชิดฉากใช่ไหมฮะ เพราะนั้นชิดในที่นี้คือ ห้า ฉากก็คือ สิบสาม นะฮะ และสุดท้ายแทนนะฮะ ถ้าจำได้เราไม่ต้องไปดูรูปเลยก็ได้ก็คือใช้อะไรเลย ใช้สมบัตินะฮะ ก็คือจะได้ สิบสอง ส่วนด้วยอะไรทันที ส่วนด้วย ห้า นะฮะ เพราะนั้นก็จะได้อันนี้ออกมา อืม ถูกไหมฮะ โอเค พอเราได้ตรงนี้ครบแล้ว ไซน์คอสแทนแล้ว โคเซกเซกคอสมันก็จะง่าย เพราะมันก็แค่กลับกันใช่ไหมฮะ อ่ะ โคเซก C ก็เลยเท่ากับ สิบสาม ส่วน สิบสอง นะฮะ อ่า เซก C เซก C ก็จะเท่ากับ สิบสาม ส่วน ห้า แล้วก็ cot C cot C ก็จะเท่ากับ ห้า ส่วนด้วย สิบสอง นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ครบแล้วทุกค่า แล้วก็ตามที่มุมที่ต้องการก็คือมุม A กับมุม C เรียบร้อยนะฮะ ก็จบตัวอย่างที่หนึ่ง โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปทีนี้นะฮะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันบ้าง ตัวอย่างที่สองนะฮะ ในรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ มีมุม Q เป็นมุมฉากนะฮะ เสร็จแล้วให้ sin P มาเท่ากับ สี่ส่วนห้า แล้วก็ให้หาค่าของ โอ้ ก้อนนี้ อ่ะ เราจะไม่อ่านแล้วกันนะ เพราะมันเยอะมากนะฮะ แต่รู้ว่าต้องหาก้อนนี้ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะหาก้อนนี้เนี่ย เทคนิคการทำโจทย์ การให้หาค่าอะไรพวกนี้เนี่ยฮะ นักเรียนจะต้องอ่านอีก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าเขาให้อะไรมา ซึ่งอีสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยแหละ มันก็คือสิ่งที่เราจะเอานำไปสู่การคิดนะฮะ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าอะไร มีสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ มี Q เป็นมุมฉาก เพราะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องวาดรูปก่อนนะฮะ อ่ะ วาดห่างๆซะหน่อย อืม มี Q เป็นมุมฉาก เพราะนั้นอ่ะใส่ Q เป็นมุมฉากที่เหลือก็คือใคร P กับ R ถูกไหม จากนั้นให้ sin P เท่ากับ สี่ส่วนห้า อ่ะ เราก็แอบคิดตรงนี้นิดนึงนะคะ จริงๆเขียนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวบางคนงงนะคะว่าจากนะฮะ จาก sin P เท่ากับเศษสี่ส่วนห้า อ่ะ คราวนี้เราก็ต้องตีความว่า sin P เนี่ยฮะ เนี่ยตัวเนี้ยมันเกิดมาจากอะไร sin เกิดจากอะไรนะ ข้ามอะไรลูก ข้ามฉากใช่ไหม ข้ามแล้วก็ฉากนะฮะ ข้ามฉากเท่ากับสี่ส่วนห้า เราก็เลยตีต่างว่าอ่ะ ข้ามคือสี่ ข้าม P คือสี่นะฮะ ส่วนฉากก็คือห้า เพราะฉะนั้นเราก็เอามาใส่ที่รูปเลย ข้าม P P อยู่นี่นะ P อยู่นี่ ข้าม P ก็คือตรงนี้ไหม ถูกปะ ข้าม P ก็คือตรงนี้ที่ชี้มา เพราะนั้นแปลว่าตรงเนี้ยก็คือสี่ได้เลย ในขณะที่ฉาก ฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ถูกไหม ฉากก็คือเท่าไหร่ลูก ห้า เพราะนั้นได้แล้ว โอเค ทีนี้ปรากฏว่ารูปนี้เป็นรูปที่ง่าย เบสิกเลย พีทาโกรัสใช่ไหมฮะ เราก็จะรู้ทันทีว่าด้านนี้คือสาม อ่ะ ความยาวมันดูไม่สัมพันธ์กันไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ อ่ะ ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่รูป อ่า ไม่ใช่ความยาวที่เราเคยท่องมา ไม่ใช่พีทาโกรัสที่เราเคยท่องมา อาจจะเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย ก็ทำไงฮะ สมมติไม่ ไม่รู้ด้านนี้ เราก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสใช่ไหม ด้านนี้กำลังสองลบด้านนี้กำลังสอง ก็จะเหลืออีกด้านหนึ่งใช่ไหม แค่นี้นะฮะ อ่ะ แต่อันนี้เรารู้ เราใส่ เราใส่แทนค่าลงไปได้เลย ก็จะได้แล้วตามรูปครบ ในกรณีนี้เรายึดมุม P อยู่เนาะ อืม โอเค คราวนี้เราใช้สิ่งที่โจทย์บอกมาครบหมดแล้วใช่ไหม ใช้บอกว่า Q เป็นมุมฉากใช้แล้ว ใช้ sin P เท่ากับสี่ส่วนห้าก็ใช้แล้วนะฮะ เพราะนั้นเราไปสู่การหาได้เลย หาแทน P บวก cos R ส่วนด้วย sec P บวก cosec R ก็แปลว่ายึดทั้งมุม P แล้วก็ยึดทั้งมุม R เลยเนาะ อืม ทำแบบปกติไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเรามีความรู้ว่าเฮ้ย ไอ้พวกอัตราส่วนบางอันเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็ตัดได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง มันก็จะง่ายมันก็เร็วดี แต่ว่าเราต้องรู้ความสัมพันธ์พวกไซน์คอสแทนที่มันเปลี่ยนรูปได้ก่อนนะฮะ อ่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ เพราะนั้นเราก็จะแทนค่าไปปกติเลย เริ่ม เราก็จะหาค่า เพราะนั้นอ่ะลอกโจทย์สักนิดหนึ่งว่าเราต้องการหาอะไร แทน p บวก cos r ส่วนด้วย sec p บวก cosec r จากนั้นเตรียมแทนค่าใจเย็นๆนะฮะ เริ่มแทน p แปลว่าเรายังยึดมุม p อยู่เนาะ เนี่ยฮะตรงนี้แทน p อ่ะ แทนเกิดจากอะไรนะ ข้ามชิดปะข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเห็นไหมแทนมาจากข้ามชิดเพราะฉะนั้นข้ามของ p คือสี่ชิดของ p ก็คือเท่าไหร่ลูก ชิดของ p ก็คือสามไหม ห้าไม่ได้แน่นอนเพราะห้าเป็นฉากไปแล้วถูกไหมฮะเพราะนั้นแทนเกิดจากอะไรอีกครั้งหนึ่งแทนเกิดจากข้ามชิดเพราะนั้นข้ามคือสี่ชิดคือสามก็จะได้แล้ว สี่ส่วนสามเศษส่วนซ้อนไม่เป็นไรนะฮะต่อไป เราหาข้างล่างก่อนเลยเนาะเพราะว่าเราจะเอามุม p ให้จบเลยเพราะนั้น sec p อ่ะ sec เราไม่ได้ท่องแต่เราต้องรู้ว่า sec มันมาจากส่วนกลับของอะไร นะฮะ cosec sec cos เพราะนั้น cosec sec cos sec อยู่ตรงกลาง sec มันก็กลับมาจากใคร sec กลับจาก cos จำได้ไหม sec เนี่ยฮะมันก็คือส่วนกลับของ cos เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำว่า cos มันมาจากไหน อ่ะ cos เกิดจากอะไรลูก ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามฉากชิดฉากถูกไหม cos เกิดจากชิดฉาก เพราะฉะนั้นชิด ก็คือเท่าไหร่ชิดของ p ชิดอยู่นี่ป่ะถูกไหม ชิดฉากก็คือนี่ไหม ห้าเพราะนั้นแปลว่า cos p อ่ะ ข้ามฉากชิดฉากชิดคือ สาม ฉากคือเท่าไหร่ ห้า ทันไม่ทันเนี่ย อ่ะเขียนตรงนี้สักหน่อยก็ได้ว่า cos มาจากอะไรนะ cos มาจากชิดฉากใช่ไหมเสร็จแล้วชิดของนักเรียนคือ สาม ฉากก็คืออะไร ห้าถูกไหมฮะแต่เราไม่ได้ต้องการ cos เราต้องการอะไร sec ซึ่ง sec มันต้องกลับมาจาก cos ใช่ไหมฮะเพราะนั้นตรงนี้เราก็เลยแปลงร่างเราเอา sec นะ sec มันก็ต้องเกิดจากอะไรห้าส่วนด้วยสาม เนาะอ่ะ คือนักเรียนต้องแม่นนะว่าไอ้ cosec sec cos เนี่ยมันกลับมาจากอะไรอีกครั้งนึงเนาะเผื่อบางคนงง sec เนี่ยเราไม่ได้ท่องใช่ไหม เราท่องแค่อะไร sin cos tan ใช่ไหมฮะแต่เราต้องจำได้ว่า sec เนี่ยมันเกิดมาจากการกลับของอะไร อ่ะถ้าจำไม่ได้ไปดูนะ ได้จบอ่ะ นี่นะฮะ cosec sec cos sec เกิดจากการกลับของใครกลับของ cos ใช่ไหม ถูกไหมฮะ เพราะนั้นนี่ไง sec เกิดจากการกลับของ cos ครูก็เลยทำไมก่อนหา cos ก่อนแล้วค่อยกลับเอาทีหลังถูกไหม cos ได้สามส่วนห้า cos มาจากชิดฉากใช่ไหมฮะ พอเป็น sec ปุ๊บก็คือกลับเป็นห้าส่วนสาม อือฮึ โอเค คราวนี้ ต่อสองตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไป cot r แปลว่าเรายึดมุมอะไรแล้ว ยึดมุม r พยายามใช้ปากกาสีหลากสีแล้วกันนะ จะได้ไม่งงอ่ะยึดมุม r ใช่ไหม พอยึดมุม r เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นฉากอยู่แล้ว ห้า เป็นฉากอยู่แล้วใช่ปะ แต่ว่าข้ามกับชิดมันจะเปลี่ยนถูกไหมครับ ตอนนี้ถ้ายึดมุม r อีด้านตรงนี้เนี่ย อีเลขสามเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไร ข้าม ถูกปะ ส่วนอันนี้จะกลายเป็นอะไรฮะ เป็นชิด อืม คราวนี้ cot r cot มันกลับมาจากอะไร คิดตาม cot มันมาจากการกลับอะไรลูก กลับแทน ถูกปะ cot มันเกิดจากการกลับแทน เพราะนั้นแปลว่าเราต้องหาใครก่อนถึงจะกลับได้ ก็ต้องหาแทนก่อนใช่ไหมอ่ะ แทน r เกิดจากอะไร แทนเกิดจากอะไรนะ อ่ะ ท่องข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะ แทนเกิดจากข้ามชิด เพราะนั้นข้ามในที่นี้ก็คือสามไหม ชิดก็คืออะไร สี่ป่ะ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นแทนเนี่ย อ่ะ แอบเขียนก่อน แทน r เนี่ยมันได้อะไร สามส่วนสี่ ถูกไหม แต่เราไม่ได้ต้องการแทน เราต้องการ cot ซึ่ง cot มันต้องกลับจากแทนถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ได้ cot เลยว่า cot ก็คือเท่าไหร่ สี่ส่วนสาม ถูกไหมฮะ อ่ะ เราก็ได้แล้ว นี่ อ่ะ ส่วนยาว ส่วนยาว นะ เจอบวกใส่บวกต่อไป cosec r อ่ะ ก้อนนี้ cosec r คิดตาม cosec มันเกิดจากอะไรนะฮะ cosec มันเกิดจากการกลับละ กลับไซน์ถูกป่ะ อ่ะ จำไม่ได้ดู อ่ะ cosec cosec เห็นไหม cosec ต้องกลับจากไซน์ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเราหาไซน์ก่อน อ่ะ ไซน์ r เท่าไหร่นักเรียน อ่ะ ไซน์ r เท่าไหร่ ไซน์ก็เกิดจากอะไร ข้ามฉากใช่ไหมฮะ ก็คือสามส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราได้ไซน์ r สามส่วนห้า แต่เราไม่ต้องการไซน์ เราต้องการ cosec ซึ่งมันต้องกลับไซน์ใช่ไหม เพราะนั้น cosec กลับเลยฮะ ก็จะกลายเป็นอะไร ห้าส่วนสาม นะฮะ อ่ะ ก็จะได้ห้าส่วนสาม ตรงนี้ เนี่ย พอเราแทนค่าตัวเลขลงไปได้แล้วเนี่ย ตรีโกณมันก็จะจบแล้วฮะ มันก็จะเป็นในเรื่องของการบวกเศษส่วนแล้วนะ สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกนะฮะนักเรียนต้องแม่นว่าข้ามฉากชิดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ต้องแม่นว่า cosec sec cos เนี่ยมันกลับมาจากอะไรถ้าแม่นตรงเนี้ยสบายแล้วเนาะ อ่ะ ใครที่ยังไม่คล่องก็ต้องลองฝึกไปเรื่อยๆนะฮะพยายามหยิบมาท่องก็ได้เฮ้ย cosec sec cos นะฮะกลับมาจากอะไร sin cos tan เป็นไงเงี้ยนะฮะ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้แม่นอ่ะคราวนี้ ในส่วนของการบวกเลขอ่ะข้างบนได้เท่าไหร่ลูก แปดส่วนสามไหม ถูกปะส่วนข้างล่างก็อะไรฮะสิบส่วนด้วย สามถูกปะ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นการหารเศษส่วนใช่ไหมฮะ อ่ะ แปดส่วนสามหารเปลี่ยนเป็นคูณนะข้างล่างกับเศษเป็นส่วน ก็จะตอบอะไรนั่นเองแปดส่วนสิบ จะตัดต่อก็ได้ก็แล้วแต่นะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ อืม เรียบร้อยสองตัวอย่าง นะ ใครฟังไม่ทันกดย้อนอีกครั้งนะฮะแล้วดู อ่ะผ่านนะฮะทีนี้อันนี้การบ้านเดี๋ยวรอเฉลยทีหลังเพราะว่ามีบางห้องยังไม่ได้เรียนกลัวว่าจะลอกกันได้นะฮะเลยยังไม่เฉลย อ่ะ คราวนี้ครูสั่งการบ้านก่อนเลยนะฮะคราวที่แล้วให้ทำแค่หน้านี้ใช่ไหมอ่ะวันนี้ให้ทำข้อ วันนี้ให้ทำข้อสอง ตรงนี้นะ ให้ทำวันนี้ข้อสามทำได้ อืม หมดหรือยังที่เราพอจะทำได้ อ่ะแล้วก็ข้อหนึ่งตรงนี้ นะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะยังยังไม่ต้องรีบไปเยอะนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาดูพวกความสัมพันธ์นี่หัวข้อเล็กๆตรงนี้นะฮะความสัมพันธ์ของ อัตราส่วนต่างๆนะว่ามันมีความสัมพันธ์อะไรมันสามารถแปลงรูปแปลงร่างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่จำเป็นต้องหาโอไซน์หาโคเซกหาอะไรทุกอันบางทีมันตัดกันได้ฮะมันตัดกันได้ก่อนก็มีนะ อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเราจะมาต่อเห็นปะนี่แอบทำไว้ล่วงหน้าแล้ว โอเควันนี้ ก็ทำเฉพาะอันที่คุณครู วงกลมตรงนี้ให้นี่นะฮะ มีทั้งหมดสาม สามข้อด้วยกันสามส่วนนะฮะ อันนี้ยังไม่ต้องทำนะฮะขีดเส้นใต้แค่ตรงนี้ยังไม่ต้องทำเหมือนเดิมนะฮะการตั้งชื่อไฟล์รูปภาพที่จะส่งมาก็คือเลขห้อง แล้วก็เลขที่แค่นี้พอนะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้เอาเบาๆก่อนนะฮะไปฝึกใส่ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอะไรให้แม่นก่อนนะฮะแล้วถ้าแม่นตรงนี้เนี่ยมันจะง่าย เราจะไปได้แม่นมั่นคงมากขึ้นนะฮะจะยังไม่รีบโอเคเนาะโอเควันนี้แค่นี้พอขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ดูแลรักษาสุขภาพให้รอดพ้นจากเชื้อโควิดจ้ะแล้วเจอกัน